สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องyahwanนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง วันนี้ฉันไปได้ดูหนัง Lilo and Stitch นะคะ ก็เป็นฉบับ Live Action ของ เอ่อ ทางดิสนีย์เขาได้ทำขึ้นมาค่ะ ตื่นเต้นมากๆที่ได้ไปรับชมกับแฟนของฉันนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เลยจะมาเล่าหลังจากไปดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้าง ก็อย่างแรกนะคะ ดิฉันก็ออกจากบ้านด้วยการที่มีความสุขในการที่จะได้เจอกับแฟนก่อนค่ะ อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัว เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อจะไปพบคุณแฟน แล้วก็พอไปถึงก็ ระหว่างนั้นก็มีเรื่องราวดีๆ เราก็ได้ไปถึงหาแฟนเร็ว ได้ไปใช้เวลาร่วมกันกับแฟนได้เร็วขึ้นค่ะ ได้คุณแฟนก็ให้ค่ารถเรามาในการ ก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยในการที่เราไปหาคุณแฟน คุณแฟนช่วยออกค่ารถให้เราด้วย พอเราถึงเราก็คิดถึงคุณแฟนมาก แล้วก็บอกรักคุณแฟนจุ๊บๆใหญ่ๆเลยค่ะ การที่เรามีความรักกับแฟน การที่เราแสดงความรักต่อแฟนของเรานะคะ เป็นสิ่งที่ เอ่อ เหมือนเราทำให้ตัวเองด้วย แล้วก็อยากให้ความรักไปกับแฟนเหมือนกันค่ะ เขาก็น่ารักกับเรามากๆ พอหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ เอ่อ เมเจอร์นะคะ เราไปดูที่เมเจอร์ค่ะ พอดูแล้วก็แวะถ่ายรูปด้วย คุณแฟนก็น่ารักเหมือนเดิม ก็ถ่ายรูปให้เราด้วยนะคะ ถ่ายรูปเสร็จ แล้วก็พอเราถ่ายรูปเสร็จใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าไปดู Stitch and Lilo กันเลยค่ะ พอดิฉันได้เริ่มดู Stitch and Lilo นะคะ แต่ตอนวันนี้ดิฉันก็แต่งหน้าแต่งตัวไปแบบนี้ค่ะ ก็มีคนมองบ้างอะไรบ้าง ดิฉันก็โอเคมั่นใจในตัวเองบอกกับตัวเองว่าฉันสวย ฉันทำได้ ฉันน่ารักนะคะ ในการถ่ายรูปหรือว่าการเป็นตัวเองนั้นไม่ต้องอายเลยค่ะทุกคน ถึงแม้ก็คนมองมาเขาก็มองได้แค่มองค่ะ ฉันถามว่าฉันมองกลับไหม ฉันก็เห็นแล้วก็ อืม คนมองก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเขามองไปเราก็ไม่ว่าอะไร แค่แบบ ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับคนรอบข้าง ก็คือเข้าใจตัวเอง เรามั่นใจในแบบการแต่งตัวของตัวเองด้วยนะคะ โอเค พอเรามั่นใจ พอเรารู้สึกว่าโอเคเนี่ยแหละ คือตัวเรา ทุกอย่างมันก็จบที่ใจเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ฉันก็รู้สึกดีมากๆที่ได้เป็นตัวเองอยู่กับแฟนนะคะ แฟนฉันก็โอเคน่ารักมากๆเลย ให้กำลังใจฉันตลอด ให้ ให้ความรักฉันตลอดเลยค่ะ พอหลังจากนั้นดิฉันก็เริ่ม เออ ไปซื้อตั๋วหนัง ซื้อขนมมากินนะคะ พอเข้า เข้าโรงหนังก็ถ่ายรูปเสร็จเข้าโรงหนังไปนั่งดู Stitch ค่ะ เรื่อง Stitch ก็ประมาณว่ามีสัตว์เอเลี่ยนต่างดาวตัวสีฟ้านะคะ ที่เออเป็นสัตว์ทดลองของมนุษย์ต่างดาวค่ะ น้องชื่อ Stitch นะคะ ได้ตกมายังโลกค่ะ โดยจากการที่ว่า เออ หนีจาก หนีจากมาจาก จากการจับกุมนะคะ ของสภากาแล็กซี่นะคะ หรือสภากาแล็กติกค่ะ โอเค พอน้องหนีมาที่โลกนะคะ เอ่อ เครื่อง เครื่องยานอวกาศน้องตกที่โลกค่ะ แล้วก็ตกตรงเกาะฮาวายนะคะ ก็ได้ไปเจอกับน้องลีโล น้องลีโลก็เป็นเด็กที่อาจจะมีปมนิดนึงค่ะ ที่ว่าเธอได้สูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ก็เลยอยู่กับพี่สาวกันสองคนนะคะ แล้วก็โดนบูลลี่นิดๆหน่อยๆในการอยู่ที่โรงเรียนค่ะ มันทำให้เธอ โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันเลยนะคะ พอเธอมีปมในวัยเด็กนะคะ โดนล้อเลียนหรือว่าโดนอะไรก็ตาม ก็คล้ายๆฉันอยู่นะคะ ฉันก็เคยโดนล้อเลียนหรือว่าโดนบูลลี่บ้าง เป็นผู้ถูกกระทำบ้างหรือก็ไปกระทำเขาบ้าง ฉันก็ต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้ให้อภัยทั้งการกระทำของด้วยกายวาจาใจก็ดีของฉันและของผู้อื่น ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพในชีวิต และอีกมีอิสรภาพทางการเงินงานความรัก ครอบครัวที่เหมาะสมกับฉันเข้ามาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วย กล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง โอเค พอดิฉันเริ่มเข้าใจน้อง Lilo นะคะ ก็น้อง แต่น้องก็เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก ในบางเรื่องนะคะ ที่แบบว่า เออ เธอต้องการเพื่อนจริงๆ ก็เลยวันนั้นมีอยู่ตอนที่น้อง Lilo ได้ คิดว่า การตก เออ เขาเรียกการตกของยานอวกาศของ Stitch ค่ะ เป็น เป็นการที่ว่าเป็นดาวตกนะคะ แต่ที่จริงแล้ว สิ่งที่เป็นดาวตกนั้นก็คือ ยานของ Stitch ที่ตกลงมาค่ะ เธอก็ได้ขอพรนั้น โดยการที่ขอเพื่อน หรือว่าขอคนที่มาอยู่ใกล้ๆเธอนะคะ หรือว่าเขาใน ในคำ ในคำภาษาฮาวายเขาเรียกว่า Ohana แปลว่าครอบครัวค่ะ โอเค พอเธอขอนะคะ เธอก็ได้น้อง Stitch มา น้อง Stitch ก็เป็นสัตว์ทดลองที่แรกๆก็จะดุร้ายนิดนึงนะคะ แต่พอมาเริ่มมาอยู่กับน้อง Lilo ค่ะ ก็เลยมีความคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ เออ ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ดุร้ายนะคะ เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ความรักมากขึ้นค่ะ น้องก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของ เอ่อ การเป็นเด็กเราเล่นสนุกได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วย น้องก็ประจนภัยในโลกของนั่นนะคะ ฮาวาย ก็สนุกมากๆ แล้วก็หนีการจับกุมของกลุ่มมนุษย์ต่างดาวด้วยนะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมา จัมบ้ากับควิกลี่ค่ะ แล้วก็สภากาแล็กติกต่างๆ แต่พอหลังจากนั้นน้องก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่มาทำให้เราเรียนรู้ว่าการมีครอบครัว การรักตัวเอง การอยู่กับปัจจุบัน การที่เราคิดว่าเราเลือกได้ว่าเออ ฉันได้อะไรหลายอย่างเลย การที่เราจะเลือกได้ว่าเราคิดในมุมมองของ คือเรารักในปัจจุบันน่ะค่ะ คือเราก็ทุกอย่างมันเคยผิดพลาดกันได้ Stitch ก็เคยผิดพลาดเหมือนกันในการที่ทำลายสิ่งของหรือว่าทำลาย เอ่อ ให้เกิดความเสียหายต่างๆ แต่ Stitch ก็เลือกที่จะกลับมาเป็นแบบครอบครัวมากขึ้น Ohana นะคะ ในการช่วยเหลือ Lilo นะคะ ในเรื่องราวต่างๆ สติชก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งตอนสุดท้ายสติชกับ Lilo นะคะ ฉันไม่ spoil มาก อยากให้ทุกคนไปรับชมกันได้นะคะ สนุกมากๆ แต่ได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย สติชเลือกที่จะทำในสิ่งที่คิดว่า เออ ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ถูกต้องค่ะ พอสติชเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องในปัจจุบัน เลือกที่จะทำสิ่งที่แบบว่า เออ เราคิดว่าเนี่ยแหละ มันทำเพื่อตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อผู้อื่นด้วย มันก็เป็นเรื่องดีค่ะ เหมือนเขาได้พิสูจน์ตัวเองว่า โอเค ฉันเลือกใหม่นะ ฉันจะไม่กลับไปเป็น เออ ฉันเคยดื้อแล้ว ฉันก็เรียนรู้มาแล้วตรงนั้น แต่สติชเลือกที่จะลองทำใหม่ดู ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไปในทางที่บวกมากขึ้น ไปในทางที่รักตัวเอง ไม่เดือดร้อนใครค่ะ ต่อกันเลยนะคะ พอหลังจากนั้นก็ โอเค สติชเลือกที่จะแบบไม่มองอดีตของตัวเอง เลือกที่จะ เออ เข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเอง อะไรเงี้ยค่ะ รักตัวเองในที่นี้ก็คือไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะคะ โอเค เลือกทำสิ่งใหม่ๆ ช่วยเหลือน้อง Lilo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นก็เข้าใจคำว่าครอบครัว Ohana เข้าใจความรักมากขึ้นนะคะ พอตอนท้ายเรื่องก็จบอย่างแฮปปี้ค่ะ ที่ว่าน้องสติชได้อยู่ต่อกับครอบครัวของ Lilo นะคะ และสภากาแล็กติกหรือว่าคนที่ตามล่าอะไรก็ตามแต่ ก็ทำให้รู้ว่าโอเค เขาได้แบบตัด choice ตรงนั้นออกไปก็คือ ตัด ตัดการมองอดีตของสติชที่เคยดุร้ายหรือว่าเคยแบบทำลายข้าวของอะไรต่างๆ ทำร้ายผู้อื่นนะคะ เขาก็เลยตัดข้อนั้นไปเลย พอสติชเลือกที่จะเลือกสิ่งใหม่ เลือกครอบครัว เลือกความสุขใหม่ๆนะคะ เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆ พอหลังจากนั้นสติชก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆนะคะ แล้วหนังก็จะฉายจนจบว่าเออสติชก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะ หรือว่าการดูในแอนิเมชันอนิเมะต่างๆที่ได้เป็นยังไม่ใช่เป็น live action นะคะ ฉันก็ดูมาแล้ว ฉันก็รู้สึกสนุกมากกับการที่สติชทั้งดีบ้างร้ายบ้าง แล้วก็ยังไงสติชก็ไม่ทิ้งความเป็นตัวเองอยู่ค่ะ โอเค ฉันก็ได้ข้อคิดตรงนี้ ฉันก็สนุกมาก มันก็เหมือนว่า เออ ฉันเป็นตัวเองในวันนี้ ฉันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ ฉันก็สนุกในแบบของฉัน ฉันชอบแต่งหน้า ชอบแต่งทำตัว แต่งผมต่างๆ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ คือถ้าสมมุติเราเลือกที่จะแคร์สายตาคนอื่น หรือว่าเราเลือกที่จะ ไม่เป็นของตัว ตัวของตัวเองเลย เราก็จะแบบ ละทิ้งตรงนั้นไปอะค่ะ ความเป็นตัวเอง เราก็จะไม่เป็นตัวเอง เหมือนเราไม่ได้รักตัวเองค่ะ ฉันก็ต้อนรับทุกสิ่ง ปัจจุบันนี้ฉันรักตัวเองมากๆ ฉันก็รู้สึกดีมากๆ ขอบคุณทุกๆอย่างเลย ฉันอนุญาตให้ทุกสิ่ง ฉันต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้มีอิสรภาพในชีวิต อิสรภาพทางการเงิน อนุญาตให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ตามที่ มันเป็นไปค่ะ ไม่ควบคุม อนุญาตให้ตัวเองได้ มีความสุขมากๆค่ะ ในการเป็นตัวเอง พอฉันก็เริ่มมั่นใจในตัวเอง ก็ตามก็คือแบบ คือเรามีความมั่นใจ เรากล้าทำ กล้า ทำในสิ่งที่เรารักค่ะ ก็ พอหลังจากนั้นโอเค ฉันก็เริ่มกล้าที่จะถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้าง ถ่ายรูปต่างๆนะคะ ที่ฉันชอบ หลังจากดู Stitch ก็สนุกมากๆ ก็ขอบคุณ ที่ฉันได้ดู Stitch เรื่องนี้กับคนที่ฉันรัก แล้วก็ฉันก็รักมากๆ ที่ฉันได้สนุกกับแฟนของฉันนะคะ ก็หวังว่าทุกคน ฉันก็รักเหมือนแบบแฟนเหมือน Ohana เลย ได้ความคิดดีๆมาก แล้วก็ พอมีเรื่องอดีตขึ้นมา ฉันก็ตัดมันได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมอีก ฉันก็รู้สึกดีมาก เลือกที่จะแบบ อืม มองข้ามในสิ่งที่ผ่านมาต่างๆ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ฉัน ได้สื่อออกไปและนำไปปรับใช้ได้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข มีความเบิกบานใจ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ก็กลับมารักตัวเองได้ ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วย ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เลิฟๆค่ะ Stitch Stitch.